นี่ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้คัดเลือกเสนอรายชื่อนายพลที่มีคุณสมบัติเข้าชิงตำแหน่งผบตรต่อที่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตรเท่านั้นนะคะแต่ดูเหมือนว่าหนทางของว่าที่ผบตรคนใหม่จะต้องผ่านหลักเกณฑ์ตามพรบตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยึดหลักคุณสมบัติอาวุโสและความรู้ความสามารถมาประกอบกันโดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่เข้าชิงเก้าอี้ผบตรนั้นจะใช้หลักอาวุโส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอีกส่วนหนึ่งคือความรู้ความสามารถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มคำนวณคะแนนเรียงลำดับอาวุโสในระดับพลตำรวจเอกจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผู้บัญชาการตำรวจค่ะ
แต่หากใครอาวุโสสูงสุดกับอายุราชการจะได้คะแนนเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนคนที่รองลงมาจะใช้วิธีคำนวณนะครับ โดยเอาคนที่ได้คะแนนเต็มเป็นตัวตั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ยตามลำดับ ซึ่งในหลักเกณฑ์ลำดับอาวุโสลำดับที่หนึ่งก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รวมระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี รองลงมาจะเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรวมระยะเวลา สิบสี่ ปี ส่วนอันดับที่สามเป็นพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร รวมระยะเวลา สิบแปด ปี และลำดับสุดท้ายจะเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รวมระยะเวลา หก ปีครับ ส่วนคะแนนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมาจากเกณฑ์ความรู้ความสามารถโดยแบ่งเป็น ห้า สายงานนะครับ ได้แก่งานสืบสวน สิบสอง คะแนน สอบสวน สิบสอง คะแนน ป้องกันปราบปราม สิบสอง คะแนนบริหารมั่นคง เจ็ด คะแนน และงานกิจการพิเศษกฎหมายและคดี เจ็ด คะแนน รวมทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนครับ
คือการพิจารณาเรื่องคะแนนด้านความรู้ความสามารถนี้จะเน้นเรื่องประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามนะคะแต่ถ้าใครไม่ผ่านงานด้านใดมาเลยก็อาจจะไม่ได้คะแนนไปและเพื่อเป็นการกำหนดป้องกันการใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจของคณะกรรมการคัดเลือกค่ะ ส่วนขั้นตอนหลังจากที่คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกแล้วผู้ที่ผ่านการคัดเลือกด้วยคะแนนรวมสูงสุดและผ่านมติเห็นชอบจากกตร.จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามขั้นตอนต่อไปนะคะ